สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา เสนอรายการ ฟิกฮุลอิสลาม โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องฟิกมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งกับเนื้อหาที่กำลังเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการทำความสะอาดนะเรียกว่าตอฮาเราะห์นั่นเอง จุดเด่นนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของประชาชาติอิสลามเลยนะ ก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับเป็นที่ยอมรับเลยพี่น้องโดยเฉพาะในยุคก่อนเนี่ย ชาวยุโรปเองเนี่ยนะครับยังเชื่อว่าการอาบน้ำเนี่ยทำให้ป่วยทำให้เป็นไข้อยู่เลย นะคนยุโรปในสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องยุคยุโรปในยุคมืดอยู่นะยังลุยโคลนอยู่เนี่ย นะ ยังเชื่อเรื่องแม่มดอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ เขาไม่อาบน้ำกันนะพี่น้องนะแล้วก็เกิดโรคระบาดนะครับพอมีโรคมีเชื้อโรคต่างๆแต่พอมาดูในอาณาจักรอิสลามไม่ว่าเป็นราชวงศ์อุมัยยะห์ นะหรือราชวงศ์อับบาซียะห์นะ ตอนนั้นเนี่ย มีโรงอาบน้ำมีการอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ การทำความสะอาดอย่างมากมาย นะแม้กระทั่งถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์นะครับของ การทำสงครามครูเสดอย่างเช่นในยุคของซอลาฮุดดีนอายูบีเนี่ย นะยุโรปยังต้อง มาปรึกษาเรื่องหมอนะครับแล้วเรื่องของสุขลักษณะกับกองทัพอิสลามอยู่เลยนะมันจะมีช่วงที่เกิดโรคระบาดนะครับปรากฏว่าคนมุสลิมเนี่ยโดนน้อยกว่าเพื่อนเลยเพราะมีเรื่องของการขับถ่ายที่ มีคำสอนจากหลักการศาสนานะครับมีเรื่องของการอาบน้ำ นะ ก็นี่ก็คือจุดเด่นแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันนี้พี่น้อง อย่างที่ผมมีเชคคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า เขาไปในยุโรป เขากลับเห็นอิสลามอย่างมากมายในยุโรปหมายความว่าแบบอย่างที่ดีคำสอนของอิสลามเนี่ยยุโรปเอาไปใช้ แต่พอเวลาเขากลับมาในประเทศอาหรับนะ ที่ที่เขาอาศัยอยู่นะครับนะอันนี้อยู่ประเทศไม่ต้องเอ่ยนะเขาบอกว่าเขากลับ เห็นแต่คนมุสลิมแต่ไม่เห็นหลักการอิสลามอยู่ในนั้น นะยังสกปรกอยู่อยากจะอึตรงไหนก็ถอดกางเกงเอาข้างถนนกันเลยอะไรประมาณเนี้ยนะล้างมั่งไม่ล้างมั่งอะไรอย่างเงี้ย นะยืนฉี่กันริมกำแพงสมมุตินะอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟัง ก็เรื่องความสะอาดขยะทิ้งเละเทะไปหมดนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าคนเราเนี่ยพี่น้องผู้มีหมาน จะได้การยกระดับนะเป็นการยกเกียรติยกระดับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิธีการได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ได้รับการยกระดับจากอัลลอฮ์ก็คือการนำอิสลามมาใช้ ดังนั้นคนที่เป็นมุสลิมที่ไม่รู้จักคำว่าอิสลามไม่ได้เอาแบบแผนคือเป็นมุสลิมตามบัตรประชาชนรู้ว่าย่อฉันเป็นแขกนะย่อฉันเป็นมุสลิมตระกูลฉันเป็นมุสลิมแต่พอมาดูในเรื่องหลักประกาศหลักปฏิบัติละหมาดดูเรื่องของความสะอาดไม่เจอเลยนะคำถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกระดับคนนั้นหรือไม่คำตอบก็คือไม่และในทางกลับ กันเขาก็จะพบกับความ ต้อยต่ำนะครับในชีวิตของเขาด้วยซ้ำนะทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ดังนั้นพี่น้องครับวิธีการที่เราจะ ได้รับการยกระดับก็คือการเรียนศาสนา อย่าได้ดูถูกคนที่เรียนศาสนาใครมีลูกมีหลานพี่น้องนะถ้าลูกของเราใฝ่ที่จะเรียนศาสนาพี่น้องต้องส่งเสริมเลยนะครับ ในหะดีษบทหนึ่ง ที่มีพี่น้องสองคน คนพี่นะพี่น้องครับเป็นคนที่อยู่กับไร่อยู่กับสวน และก็คนที่เป็นน้องพี่น้อง เป็นน้องเนี่ยน้องชายเขาเนี่ย ก็ได้มาเรียนกับท่านนบี ก็มาเรียนกับท่านนบีนะมาเรียนที่สุเหร่ามัสยิดมาละหมาดเสร็จแล้วก็มาเรียนแต่คนพี่เนี่ย มาละหมาดเสร็จแล้วก็ต้องรีบออกสวนไปทำแต่งาน เพื่อที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆนะคนเป็นพี่เนี่ยเสียสละนะ ปรากฏว่าคนที่เป็นพี่เนี่ย ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไอ้น้องนี่เรียนเอาเรียนเอาไอ้ฉันก็อยู่แต่ทุ่งอยากจะเรียนแต่เรียนไม่ได้ถ้าฉันมาเรียนด้วยก็ใครก็ไม่มีใครทำนาทำสวนให้ ก็เลยมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเนี่ยฉันก็อยากจะมาเรียนด้วยเนี่ยแต่ฉันมาไม่ได้ต้องให้น้องมาเรียนได้คนเดียวเพราะฉันต้องทำหน้าที่หนุนทำหน้าที่นี่ ท่านนบีก็บอกว่าหวังว่านะ ฉันก็หวังว่าก็เป็นการดูอาจากท่านนบีด้วยนะครับว่าการที่ท่านได้ริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายสวนอินทผลัมออกผลมีน้ำนะใช้ในเรื่องสวนไร่นาของท่านน่ะก็เกิดจากการที่ท่านนั้นให้น้องของท่านมาเรียนศาสนา ในหะดีษบทนี้เป็นการพูดถึงประตู ของริสกี นะถ้าจะพูดก็คือเป็นริสกีทางอ้อมด้วยนะพี่น้อง คือมันไม่ได้เป็นจากการที่เราออกไปออกหาขายโดยตรงอะนะเกิดจากการที่เราเสียสละ นะเราอาจจะอยากจะเรียนศาสนาแต่เราเป็นพี่คนโตเรียนไม่ได้ก็เลยส่งน้องในเรียนศาสนา ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าคนที่เป็นในห้าง คนที่เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆตัวเองเนี่ยอาจจะวุ่นวายกับการบริหารจัดการแล้วก็มีเวลาทำอิบาดะห์ อาจจะไม่มีเวลาจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนแล้วเนี่ย พี่น้องเห็นเด็กที่ต้องการจะเรียนศาสนาช่วยเขาได้ไหม นั่นแหละถ้าท่านช่วยเขาให้เขาเรียนศาสนากลับมาเป็นครูบาอาจารย์ท่านจะได้ริสกีอย่างมากมาย จากการทำกิจการของท่านลองเอาไปใช้ดูพี่น้องเพราะหะดีษนี้เนี่ยพูดเอาไว้ถึงพี่ชายคนนั้นที่ได้มีริสกีอย่างมากมายอันเนื่องมาจากเขานั้นเสียสละแล้วก็ส่งน้องเรียนศาสนา นะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเราคุยกันถึง เรื่องของวิธีการทำความสะอาด ข้อที่12แล้วนะครับของทัศนะของฮานาฟียะห์ ว่าด้วยเรื่องของการฟอกหนัง การฟอกหนัง นะถ้าใครที่ไปเรียนศาสนาเนี่ย มัสอะละห์นี้นะเรื่องของการฟอกหนังเนี่ย นะเวลาออกสอบนี่พี่น้องนะฮะเรียกได้ว่าท่องกันหัวหมุนเลย เพราะเป็นทัศนะที่เห็นต่างกันในรายละเอียดเยอะมากทั้ง4มัซฮับเลย งั้นขออนุญาตนำเรียนในทัศนะของฮานาฟีก่อนนะครับเพราะว่าเขาเริ่มต้นจากฮานาฟีก่อนนะ และอันไหนที่เห็นด้วยเช่นชาฟีอีเห็นด้วยนะอันนี้ว่ากันไปเดี๋ยวก็จะมีการกล่าวเสริม กลุ่มฮานาฟียะห์บอกว่าการฟอกหนัง ที่เปื้อนนะยิส นะ หรืออันเนื่องจาก เป็นซากสัตว์ คือหนังเวลาเรา เลาะมันออกมาเนี่ยมันมีนะยิสอยู่แล้วพี่น้องมีเลือดมีมันติดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งแม้กระทั่งที่เป็นซากสัตว์เลยคือทั้งตัวเป็นนะยิสเลย ที่ตายเองเนี่ย จะเอาหนังมาใช้ประโยชน์ได้ไหม ประเด็นก็คือว่าจะต้องผ่านการฟอก นะหนังเนี่ยจะสะอาดด้วยกับการฟอกยกเว้นหนังมนุษย์ บางคนบอกอาจารย์ มีด้วยเหรอหนังมนุษย์เนี่ยพี่น้องมันมีผมจำไม่ได้นะมันเป็นศาสตร์ศิลปะประเภทหนึ่ง นะไม่อันนี้ไม่ใช่ของมุสลิมเรา เขาเลาะหนังจริงๆนะเหมือนกับเป็นรอยสักอะไรสักอย่างเนี่ยเอาเลาะหนังเอามาเป็น อะไรนะ มาเป็นภาพวาด ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไอ้เนี่ยมันโหดร้ายแล้วก็เขาก็ไม่เอามาทำกันแหละ แต่ในหลักการศาสนาเนี่ยก็ถือว่าถ้าจะเอาหนังมนุษย์มาเนี่ยนะจะตายแล้วไม่ตายแล้วเนี่ยไม่ได้ เพราะถือว่ามนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์กัรรอมนาบานีอาดัมอัลลอฮ์ยกเกียรติมนุษย์ นะไม่ใช่แพะพี่น้องจะเอาหนังมาใช้ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยตายแล้วต้องเอาไปฝังนะครับไม่ใช่เอาหนัง มาขึงไว้นะไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่น้องก็คือสุกร สุกรก็คือหนังหมูนั่นแหละ นะส่วนหนังของสุนัขเนี่ยมีการเห็นต่างกัน เพราะกลุ่มมาลิกียะเนี่ยบอกว่าหมาไม่ได้เป็นนายิสนะแม้กระทั่งน้ำลายหมาด้วย บางคนบอกอาจารย์แล้วล้างน้ำดินล่ะน้ำดินเขาบอกเป็นเหมือนตะอับบุตรเหมือนกับเป็นอิบาดะห์ทั่วไปแต่ไม่ได้ล้างเพราะว่าเป็นนายิส <laughs> เขาหลักฐานตรงไหนรู้ไหมพี่น้องก็หลักฐานตรงที่ว่าเรื่องของการล่าสัตว์ที่ใช้หมาเนี่ยไปคาบ หมาเนี่ยไปคาบหรือเอาหมาที่ฝึกถูกฝึกนะในการล่าสัตว์เนี่ยสามารถใช้นกก็ได้แล้วก็ใช้สุนัขก็ได้สุนัขในการล่าสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องเห็นเอามาล้างเลยพอมันคาบมาถึงเห็นต้องล้างน้ำดิน อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกอันนี้เป็นข้อผ่อนผันอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานที่ว่ามันไม่ใช่นายิส ในกลุ่มมาลิกียะนะอ้าว ชาฟีอีบอกไม่ได้ ชาฟีอีบอกว่าอะไรครับสุนัขนี่นะยิสไอเลยทั้งตัวเลยนะ ดังนั้นหนังสุนัขก็ไม่สามารถเอามาฟอกได้อันนี้กลุ่มชาฟีอีนะ ส่วนฮานาฟีมีแค่2หนังที่ฟอกไม่ได้ก็คือหนังมนุษย์แล้วก็หนังสุกร แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเช่นพวกหนังหนู นะผมก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะหนังหนูเนี่ย และก็หนังงูด้วย บางคนก็บอกว่าอาจารย์ เราก็เคยเห็นนะกระเป๋าหนังงูหนังอะไรนะหนัง รองเท้าจากหนังงูผมก็แนะนำว่า อย่าไปยุ่งเลยนะ ให้มันอยู่ไปเถอะนะครับเพราะว่ามันจะมีหะดีษบทหนึ่งที่ว่าหนังจากสัตว์ดุร้ายเนี่ยไม่ให้อนุญาตให้เอามาใช้ประโยชน์ นะจะไปเอาหนังเสือหนังเสือโคร่งเสือดำอะไรเนี่ยพี่น้อง คือแม้กระทั่งคือในสมัยก่อนมันคงยังไม่ได้มีกฎหมายห้ามล่าสัตว์อะไรนะ อันนี้ก็พูดกันไปแต่ว่าสมัยนี้นะพี่น้องนะ ต่อว่าให้ทัศนะมันอนุญาตแต่ถามว่ากฎหมายมันก็ไม่อนุญาตนะครับเรื่องของเสือดำเสือโคร่งพวกนี้จะเอามาใช้ประโยชน์นะงาช้างอะไรเนี่ยเป็นถือว่าเป็นของต้องห้ามแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สัตว์ป่าหายากด้วยนะครับ อันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของ หนังโดยทั่วไปหนังวัวหนังควายประมาณนี้นะครับที่เรากินเนื้อมันได้ หะดีษที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้เรื่องของการฟอกหนังพี่น้อง ท่านนบีบอกว่าไอยุมาอีฮาบินดูบิกอฟากอดะ ต่อฮูรอ ไม่ว่าหนังใดนะอันนี้บันทึกรายงานโดยอิบนุอับบาสนะครับ ไม่ว่าหนังใดที่ถูกฟอกความจริงแล้วมันสะอาดบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอิหม่ามนะซาอันนะซาอีอิหม่ามอัตติรมิซีแล้วก็อิบนุมาญะห์ มีรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เดินผ่านสนาม นะเป็นทุ่งกว้างของกลุ่มชนหนึ่งในสงครามตะบุก ปรากฏว่าท่านนบีเนี่ยก็กระหายน้ำอยากจะดื่มน้ำ ก็เลยถามไปที่กลุ่มชนตรงนั้นนะครับว่าท่านมีน้ำไหม ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ตอบว่าไม่มีหรอกท่านรอซูล ตรงนี้ไม่มีบ่อน้ำไม่มีแหล่งน้ำ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าถ้าจะมีน้ำเนี่ย มันเป็นน้ำที่อยู่ในหนังสัตว์ตายของฉัน ผู้หญิงคนเนี้ยพี่น้องเก็บน้ำเอาไว้คือสมัยก่อนนะมันจะเป็น ถุงน้ำนะพี่น้องพูดง่ายๆนะมันไม่มีพลาสติกเขาก็เอา หนังสัตว์ที่ตายเนี่ยเอามาทำเย็บเป็นถุงแล้วก็เอาน้ำเนี่ยใส่ไป หญิงคนเนี้ยบอกว่าน้ำในบ่อน้ำเนี่ยไม่มียกเว้นน้ำที่อยู่ในถุงที่ทำจากหนังสัตว์ที่ตาย เน้นนะหนังสัตว์ที่ตายซึ่งหนังสัตว์ที่ตายเนี่ยเป็นนายิสนะครับสัตว์ที่ตายซากสัตว์เนี่ยเป็นนายิส แต่ผู้หญิงคนนี้เอาหนังมาใช้ประโยชน์ทำเป็นถุงใส่น้ำท่านนบีถาม ผู้หญิงคนนี้ว่าเธอได้ฟอกมันหรือเปล่า หมายถึงว่าตอนที่จะเอาหนังมาเนี่ยออกมาจากไอ้ซากสัตว์ที่ตายเนี่ยนะ ก่อนที่จะเย็บมาเป็นถุงใส่น้ำเนี่ยฟอกมันไหม นางก็ตอบว่าฟอกค่ะและท่านนบีก็บอกว่าการฟอกนั้นทำให้มันสะอาดแล้วนบีก็ดื่มน้ำจาก ถุงน้ำนั้นนะครับอันนี้บันทึกโดยอบูดาวูดอันนาซาอีอัตติรมีซีและก็อิบนูฮิบบาน ดังนั้นจากหลักฐานตรงนี้ในกลุ่มฮานาฟียะห์ก็บอกว่า เพราะการฟอกนั้นเดิมเนี่ยเป็นนายิสพี่น้องเพราะเป็นซากสัตว์นะครับ เพราะการฟอกนั้นแหละจะทำให้นายิสของที่เป็นซากสัตว์นั้น นะ และจะมีคราบเปื้อนที่มีเลือดติดอยู่มีไขมันของมันติดอยู่เนี่ยสะอาดด้วยกับการฟอก นะซึ่งกลุ่มฮานาฟีเนี่ยอนุญาต ให้ แม้กระทั่งการเอาไปตากไว้กับดิน นะเอาไปตากเอาไว้เอาไปตากแดดเอาไว้ตากไว้กับพื้นดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟอก แต่บางกลุ่มเนี่ยเขาบอกไม่ได้นะไอ้ตากแบบนี้ไม่ได้เพราะมันยังไม่ทำให้ กลิ่นเหม็นหรือว่าของที่เน่าเสียเนี่ยอยู่ไป ก็ต้องผ่านการฟอก นะเดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นสารเคมีนะผมก็ไม่ทราบเขาเรียกฟอกด้วยกับ สารหรือโรงงานก็จะมีการฟอกหนังอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการฟอกนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับที่ถูกกล่าวเอาไว้ นะที่ในการฟอกในสมัยก่อนนะ เช่น ใบของต้นอาฟัต ผมก็ไม่รู้จักนะใบต้นอาฟัตเป็นใบสมัยก่อนที่เขาใช้ฟอกในสมัยท่านนบี แล้วก็อีกต้นหนึ่งพี่น้อง เขาชื่อว่าสารที่เอามาฟอกเนี่ยเป็นธรรมชาติเรียกว่า อัลกอรอช นะอัลกอรอชเนี่ยเป็นใยของต้นสลัม ต้นสลัมก็คือมันคล้ายๆกับต้นมะพร้าว และมันมีคุณสมบัติในการกัด นะมันจะกัดไอ้สิ่งที่เป็นมันอยู่เป็นคราบเลือดอยู่ให้ออกไปจากหนังสัตว์ และจะทำให้หนังสัตว์อันนั้นเนี่ยเป็นหนังสัตว์ที่สะอาด พี่น้องนะสมัยนี้ก็จะมีการฟอกนะในเทคโนโลยีก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ เป็นกลุ่มชาฟีอีเนี่ยต้องบอกฟอกแบบนี้เท่านั้นเอาไปตากไว้อย่างเดียวไม่ได้นะส่วนฮานาฟีบอกว่าถ้าตากไว้แต่มันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วมันก็แห้งนะก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ แต่ว่ามีอันนึงพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลาย นะมีอันนึงเนี่ย ก็คือกลุ่มของฮานาบิละ นะกลุ่มฮานาบิละถือว่าเป็นทัศนะที่ล่ำลือกันนะเป็นที่กล่าวขานกันทัศนะหนึ่งคือฮานาบิละเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแต่กลุ่มนี้ก็ถือว่า เป็นที่รู้จักกันเพราะว่ากลุ่มนี้บอกว่าการ ที่หนังนั้นเป็นนายิสเป็นซากสัตว์แล้วเอามาเนี่ยจะไม่สะอาดด้วยการฟอกซึ่งมันก็ไปขัดอยู่กับหะดีษของอิบนุอับบาสถูกไหม ซึ่งอิบนุอับบาสบอกว่าทุกนบีบอกว่าทุกการฟอกเนี่ยมันสะอาด แล้วอยู่ดีๆเนี่ยกลุ่มฮานาบิละกลุ่มนี้เนี่ยนะครับทัศนะของอิหม่ามเอามาจากไหนปรากฏว่าก็มีหะดีษเหมือนกันนะหะดีษเนี่ย รายงานโดยอับดุลลอฮ์บุตรของกุมัย รายงานว่ายังไงครับ กาตาบะอิไลนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ท่านรอซูลเนี่ยได้เขียนสารไปถึงพวกเราก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต1เดือน เขียนไปหาใครเขียนไปหาอับดุลลอฮ์บินอุกัย1เดือน วะฟาติฮาบิชะฮรินก่อน1เดือนที่ท่านนบีจะเสียชีวิต อัลลาตันตะฟิอูบิอิฮาบินวะลาอัศบิน พวกท่านจงอย่าเอาประโยชน์จากหนังและเอ็นของซากสัตว์ อีฮาบินวะลาอัตบินนะพี่น้องจำคำว่าอีฮาบินเอาไว้นะเดี๋ยวจะมี รายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ บันทึกโดย ผู้บันทึกทั้ง5ปรากฏว่ากลุ่มฮานาฟีกลุ่มฮานาบิละเนี่ยที่บอกว่า หนังสัตว์เนี่ยไม่สะอาดด้วยการฟอกเนี่ยก็ยกหะดีษบทนี้นั่นแหละ แล้วก็มาบอกว่าหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่มาที่หลังเพราะในสำนวนหะดีษบอกว่า ก่อนที่ท่านนบีจะตาย1เดือนจะเสียชีวิต1เดือนเนี่ยแสดงว่าหะดีษเนี่ยมาทีหลัง ส่วนหะดีษก่อนหน้านี้ก็คือนบีพูดไว้ก่อนดังนั้นจึงมาอธิบายว่าหะดีษเนี้ย เป็นการยกเลิกคำสั่งที่อนุญาตก่อนหน้านี้ อันนี้คือคำอ้างนะครับหรือหลักฐานที่กลุ่ม ฮานาบิละที่ล่ำลือกันเนี่ยนะเอามาอ้างแต่พี่น้องใจเย็นนะ อาจารย์ แล้ว อย่างนี้มันก็ชัดสิอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า เรื่องของหะดีษเนี่ยนะแม้ว่าตัวบทจะพูดออกมาเราก็เข้าใจอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่าในมุมมองของการอธิบายเนี่ยมันยังมีมุมมองที่เห็นต่างไปจากนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันพี่น้องนะแต่ว่าประเด็นที่มีน้ำหนักที่สุดเนี่ยนะครับของกลุ่มฮานาบิละเนี่ยคืออนุญาตนะ อนุญาตให้สามารถเอาประโยชน์ได้ คือกลุ่มฮานาบิละเนี่ยมี2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือบอกว่าไม่อนุญาตโดยยึดหะดีษของอับดุลลอฮ์บินอุกัยที่ผมนำเรียนมาแล้ว กลุ่มที่2และมีน้ำหนักมากกว่าคืออนุญาตตาม หะดีษของท่านหญิงไมมูนะห์เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าหะดีษของท่านหญิงไมมูนะห์เนี่ยหะดีษไหน นะซึ่ง ในท้ายของสำนวนที่บอกว่าฮะลาอาคอซตุมบิฮา อิฮาบะฮาฟะกอด ฟาดาบักตูมูฮูทำไมพวกเจ้าไม่เอาหนังของมันไปฟอกเรา นะหะดีษนี้นะครับเป็นหะดีษที่พูดนะถึงหลักฐาน ซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบยกจากหนังสือบุลูกุลมารอมมาพูดนะ บุลูกุลมารอมพี่น้องเป็นหนังสือ พูดถึงอะห์กามฟิกในมัซฮับชาฟีคนที่ประพันธ์หนังสือเล่มนี้ก็คืออิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีนะอันนี้วันนี้จะเอามา2เล่มเลย นะเล่มนี้พูดถึงฟิกมุกอรอนหลายมัซฮับ เดี๋ยวจะเจาะในมัซฮับชาฟีให้พี่น้องดูว่าหลักฐานที่พูดถึง เอาได้เนี่ยสามารถทำได้เนี่ยคืออะไรนะครับแต่ว่าเวลาหมดแล้ว นะแหม มันต้องเป็นตอนนะพี่น้องนะเดี๋ยวฝากติดตามในตอนข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับในหนังสือบุลูกุลมารอมอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของมัสอะละห์ของการฟอกหนังนะเราเรียนหนังสือกันไปเรื่อยๆนะครับเรียนเพื่อที่จะให้เห็นว่านักวิชาการเนี่ยเขาทำงานกันอย่างหนัก นะไม่ใช่อ่าน2ชีตอ่าน3ชีตแล้วเป็นอาเลมกันแล้วไม่ใช่พี่น้องเขาท่องจำเป็นพันเป็นหมื่นหะดีษนะครับกว่าจะได้หนังฮุกกลมมาแต่ละฮุกกลมเนี่ยพี่น้องนะเป็นเรื่องที่ต้องผ่านการวินิจฉัยนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาคเพื่อการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลามสถานีวิทยุกระจายเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะ